สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะเอาต้นไม้ที่ทยอยขนเข้ามาในบ้านมาให้ดูนะคะ กลัวเขาจะหนาวตาย นี่คือมะระนะคะมะระขี้นก กำลังติดลูกเลย ก็เลยเสียดายเสียดายจะปล่อยให้หนาวตายก็เอาเข้าบ้านมาซะเลย ติดลูกเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บกินใบเหลืองก็เดี๋ยวจะตัดทิ้งนะคะ มีหลายลูกอยู่นะ ลูกเล็กๆก็ยังมีไม่รู้นะว่าเอาเข้ามาในบ้านแล้วเขาจะติดลูกใหม่หรือเปล่า เพราะว่าไม่มีแมลงตอมเนาะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยดูยอดดิกำลังจะขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะตัดมาลวกกินกับน้ำพริกละ ลูกเล็กๆเนี่ย ดูสิว่า เขาจะโตไหม ยังไม่หนาวหรอกแต่ว่าถ้าจะรอให้หนาวแล้วเดี๋ยวเขาจะตกใจไง ก็เลยเอาเข้ามาก่อนที่จะหนาว อันนี้ก็คือ อะไรนะลิ้นฟ้าเพกาหรือลิ้นฟ้าน่ะเนาะ นี่ก็เพาะไว้หลายต้นเลยยังอยู่ข้างนอกก็มีเดี๋ยว จะหาที่วาง ไอ้กะเพรา ก็เอาเข้ามา3ต้น ตัดแล้วก็เอาเข้าบ้าน ก็มีจะแตกอยู่นะ นี่ กำลังจะแตกมาเลย ลองดูเนาะทิ้งไว้ข้างนอกไม่รอดแน่นอน ก็เลยเคลียร์พื้นที่แถวแถวหน้าต่าง มีกระถินงอกขึ้นมา ใส่ไปทำเมล็ดร่วงเอาไว้เพราะว่าตอนที่เพาะเนี่ยในต้นเนี่ย เพาะได้หลายต้นอยู่หรอก เมล็ดกระถินเยอะ อันนี้ก็คือฟ้าทลายโจรนะคะทุกคน มีอยู่5ต้น ก็ทยอยเอาเข้ามาในบ้านละ ยังอยู่ข้างนอกบางส่วน มะเขือข้างนอกก็คงจะต้องปล่อยให้ตายไม่มีปัญญาขนเข้าบ้านหรอก ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง ชาวสวนมือใหม่ อันนี้ก็คือไม้ประดับเนาะพลูด่างใครๆก็รู้เนาะงามให้ดูซะหน่อย ปลูกตั้งนานแล้วนะเนี่ยก็พยายามตัดแต่งเขาก็งามอ่ะ อันนี้ก็พลูด่างเหมือนกันทีแรกว่าจะทิ้งก็เห็นเขา เหมือนจะฟื้น ก็เลย พอมีที่ให้วาง ก็กำลังจะแตกออกมานี่ยอดเล็กๆโผล่มานี่ตรงกลาง อันนี้คือชะพลูนะคะ ซื้อมากินแล้วก็ชำเอาไว้ ได้มาต้นหนึ่ง เอามาทนุถนอมในบ้านต่อ กำลังงาม ฟ้าทะลายโจรค่ะ เป็นยาช่วงนี้ต้องมีของต้องมี นี่เหมือนจะออกดอกนะเนี่ย เนี่ยเหมือนจะออกดอก เนี่ยแตกพุ่มแล้วเนี่ย กำลังงาม ลุ้นต่อไปว่าจะรอดไหมที่อยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ